สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินพบบัณฑิต โอ้ลั่นเลยครับท่านผู้ชม <laughs> รถตัดเกี่ยวอ้อยนะครับ Case IH ในซีรีส์ 7000 ฮะแม่แต่งซิ่งมาซะด้วย โอ้ดูทรงแล้ว เอาดีเหมือนกันแหละครับ เนี่ยฮะทีเด็ดเขาเลย 8210 ครับตู้แอร์ ลากลูกมา กับบริษัทสีทองชัย เอาครับ เร็วเลยล่ะครับคราวนี้จับตาดูให้ดี แม่ เจออ้อยแบบนี้ฮะวิ่งจูดเลย โอ้ ถือว่าแรงเขาดีนะครับท่านผู้ชม ลากลูกกล่องใหญ่ๆได้สบายสบาย คันนี้แหละปีที่แล้วผมเคยไปถ่ายครับในคอนเซ็ปต์บอกว่า แบกอ้อยออกจากชายแดน วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆครับ แปลงใหญ่ฮะ เหมาะสำหรับรถใหญ่ธุรกิจอ้อยครับท่านผู้ชม ลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรฮะแต่ว่าผลผลิตตอบแทนก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อฮะ บ้านเราก็กำลังนิยมฮะ รถมือสองนำเข้ามีทางเลือกเยอะแยะนะครับ หลายบริษัทนำเข้ามา ราคาก็ไล่กันมาตั้งแต่ล้านต้นๆล้านปลายๆ2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ซื้อถูกฮะแต่ว่าซ่อมแพง แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแพงฮะจบเลยไม่ต้องซ่อม อ่ะ ดูการทำงานไปเรื่อยครับ แม่ผมชอบความใจถึงเขาเลย วิ่งตัดแปลงนะฮะ ถ้าเกิดเราไปเจอใบอ้อยหนาๆนะผู้ชมกระโดดย้อยๆเลยล่ะ เอาน้ำหนักเขายังไม่เยอะครับเดี๋ยวเรา รอลุ้นกันตอนที่น้ำหนักเขาเยอะๆนะสนุกเลยล่ะครับ
สงสัยแกนปั๊มมอเตอร์ขาดครับ ไดขาด
ได้ขาด เอาครับผู้ชมครับ ยังเกี่ยวต่อไม่ได้ฮะ เดี๋ยวไปซ่อมก่อน โอ้ เรามาถ่ายกันแป๊บๆครับยังไม่ถึงยกเลยนะ ได้ขาดก่อนแล้ว เดี๋ยวไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ เอา แม่ได้เห็น แค่นี้ก็ชื่นหัวใจแล้วครับ เอามาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ไปไม่สุดไปไม่จบ ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน เดี๋ยวเจอกันได้เรื่อยๆในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ มาดูการออกตัว ของรถอ้อยนะฮะ โอ้โชเฟอร์เราบอกว่าทางขึ้นชันก็ชันแคบก็แคบต้องตีวงนะครับรถหนักครับผู้ชม แม่โยกดีจัง โยกดีจังเลย ต้องแรงนะครับต้องแรง แรงต้องถึงใจต้องถึงด้วยนะ โอ้ แม่ตีวงสุดเลยครับ อุ้ยโยกแรงเถอะล่ะ เจียววูบเลย